น้องดาวจัดดอกเบี้ย 0% ให้ 12 เดือนผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ รู้ไหมว่า 4 wheel คันข้างหลังน้องดาวราคาเท่าไหร่ น้องดาวก็ไม่รู้ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะจ๊ะพบกับน้องดาวอีกเช่นเคยแล้ววันนี้น้องดาวมารีวิวรถเข้ามาอีกเช่นเคยค่ะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกนะคะใครอยากได้ไปเข้าสวนเข้าไร่เข้าปาล์มเข้าป่าเข้ามันนะน้องดาวแนะนำคันนี้เลยบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะ Isuzu DMAX 3.0 Z VCROSS 4 Wheel คันนี้นะรถปี 2016 ราคาเพียง 579,000 บาทเท่านั้นค่ะและที่สำคัญพิเศษสุดๆค่ะสำหรับ FC น้องดาวหรือว่าสำหรับแฟนเพจรถมือสองสมชายอรัญเนาะน้องดาวจัดดอกเบี้ย 0% ให้ 12 เดือนผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวน้องดาวนะคะขออนุญาตพาชมความสวยความงามของรถคันนี้กันก่อนเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้ฟรอนต์ isuzu โครเมียมแบบนี้นะคะมีคันเดียวเท่านั้นใครชอบโดนๆแต่เดิมใจเอ้ยไม่ใช่สิใครชอบเดิมๆแต่โดนใจน้องดาวแนะนำคันนี้เลยนะคะเดิมมากนะคะบอกเลยว่าล้นๆมาเลยเดิมๆมาเลยค่ะสีดำครับกันทั้งคันเลยเห็นไหมตาไฟโปรเจคเตอร์รมดำมีไฟ daylight มาให้ด้วยบอกเลยนะว่าตาไฟของเขานะคะไม่เหลืองไม่มัวไม่มองไม่แตกไม่มีน้ำเข้าไม่มีน้ำออกอย่างแน่นอนจ้ะ ด้านล่างเนาะก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะครอบมาด้วยโครเมียมอันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะคะมาขยับมาดูด้านข้างกันต่อนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ล้อแม็กของเขาค่ะเป็นแม็กอลอยเนาะจาก Isuzu โดยตรงเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะยางเดตันใหม่4เส้นกันเลยนะคะมาขยับมาดูด้านบนกันต่อนะคะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะและที่สำคัญค่ะมาพร้อมกับ เขาเรียกว่าอะไร มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างไฟเลี้ยวด้านข้างนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาครบจบทุกๆอย่างเลยนะคะคันนี้เป็นตัวยกสูงสูงไม่พอค่ะไปจอดบนหินได้ด้วยแล้วน้องดาวจะขึ้นยังไงก่อน ขึ้นได้ละ1 2 3ขึ้นได้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะบอกเลยนะคะว่ามีบันไดข้างให้ด้วยนะคะตรงรุ่นนะคะที่สำคัญแข็งแรงทนทานนะคะเขย่าแล้วไม่หักนะจ๊ะยกเว้นส้นรองเท้าน่าจะไม่นานนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมาดูกันต่อนะคะแม็กหลังนะคะอันเดียวกับแม็กหน้านะจ๊ะไม่มีใครใส่แม็กหลังกับแม็กหน้าคนละอย่างกันแน่นอนนะจ๊ะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับด้านหลัง กันชนหลังที่ขอนี่ไม่ใช่เลยลืมว่าเขาเรียกว่าอะไรกันชนหลังค่ะบอกเลยว่าตรงรุ่นแล้วก็มีมาให้พร้อมเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำราคากันอีกครั้งพร้อมใช้งานขนาดนี้สวยๆขนาดนี้ 579,000 บาทค่ะดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนจัดไปให้เลย 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตพาชมคอนโซลภายในเนาะแล้วก็ฟังก์ชันภายในกันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นตัวท็อปและที่สำคัญเป็นตัว SpaceCab เปิด cab ได้ของเรานั่นเองนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะคะ นี่กว้างขวางเด้อ กว้างขวางนะคะ แล้วจะขึ้นยังไงก่อน ไม่น่าใส่กระโปรงมาเลยทุกวันนี้ นี่เคขึ้นได้ละ นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะกว้างไม่พอนะก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเครื่องเล่นเสียงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ FM AX แฟลชได้เชื่อมต่อได้หมดเลยและที่สำคัญมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำเข้ากับสรีระของเรานั่งได้สบายมากๆเลยนะคะขับไกลก็ไม่เมื่อยดากเนาะและที่สำคัญค่ะคันนี้นะบอกเลยว่า เลขไมล์น้อยมากๆจ้ะ เลขไมล์น้อยมากๆเดี๋ยวรอดูเลขไมล์กันสักพักน้องดาวคาดว่าคันนี้นะบอกเลยว่าคอนโซลภายในของเขาสวยหรูพร้อมใช้งานและที่สำคัญเลขไมล์เพียง 75,433 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะเป็นคนที่มีปัญหากับเลขไมล์มากเลยไม่เคยพูดถูกนะคะคันนี้เลขไมล์ 75,433 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะบอกแล้วนะว่าพร้อมใช้งานนะคะแล้วที่สำคัญเนาะก็คอนโซลด้านในเบาะด้านในนะคะนั่งได้สะดวกสบายเลยไม่แคบนะนั่งได้กว้างๆเลยใครมีลูกเยอะหลานเยอะนะคะไม่ต้องไปออกสี่ประตูแค่แคบก็เหลือๆแล้วจ้ะย้ำราคากันอีกครั้งคันนี้นะคะ Isuzu DMAX 3.0 Z 4 Wheel V-Cross คันนี้นะคะราคาเพียง 579,000 บาทค่ะลูกค้าประวัติดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะและที่สำคัญน้องดาวจัดดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนให้ด้วยผ่อนเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวขออนุญาตพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ขึ้นกันยากลงกันยาก นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะจากการชมห้องผู้โดยสารไปแล้วรวมๆก็ว่าห้องผู้โดยสารก็นั่งได้หลายคนนะแล้วก็กว้างมากอ่ะมาดูกันต่อค่ะที่สภาพห้องเครื่องบอกเลยนะคะคันนี้เครื่องยนต์ DDI Blue Power ความเร็วเนาะขนาด 3,000 cc นะบอกเลยว่าเร็วแรงแรงจัดประหยัดจริงจ้ะพี่จ๋าและที่สำคัญนะคะบอกเลยว่า ห้องเครื่องของเรานะคะตัวนงตัวน็อตไม่มีการถอดไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นและที่สำคัญเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดกันเลยนะคะของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยไส้กรองอากาศดูแลให้หมดทุกอย่างค่ะย้ำกันอีกครั้งย้ำกันอีกทีสำหรับ Isuzu DMAX 3.0 Z VCROSS 4 Wheel คันนี้รถปี 2016 คันนี้ราคาเพียง 579,000 บาทค่ะลูกค้าประวัติดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยและที่สำคัญน้องดาวจัดดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนให้ด้วยผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะสนใจคันนี้นะรีบโทรมาหาน้องดาวเลยเพราะว่าคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ 097-4236556 ค่ะย้ำเบอร์กันอีกครั้งนะคะที่เบอร์ 097-4236556 ค่ะสำหรับวันนี้นะน้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะก็ฝากพี่ๆทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะน้องดาวจะขอตัวลาไปละอย่าเพิ่งสิก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะโชว์รูมของเรามี2สาขาสาขาแรกอยู่ที่อรัญประเทศจังหวัดสระแก้วทางมาตลาดโรงเกลือและอีกหนึ่งสาขาค่ะอยู่ที่บ้านเก่าซอย12อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะคะสวัสดีค่ะ แล้วพี่จะให้หนูเอาลงยังไงเห็นไหมเนี่ยว่าขาคนมันไม่ถึง มันร้อนมันปิดไม่ได้